สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News สวนกระบอกเสียงนายก ณัฐชาฉะ รู้ทั้งโลก ไทยไม่สงบเพราะรัฐบาลตู่ นายณัฐชา บุญไชยอินสวัสดิ์ สส.เขตบางขุนเทียน ในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกล ระบุถึงกรณีที่นายธนากร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีที่นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล แสดงความคิดเห็นต่อกรณีการสูญเสียบทบาทของไทยในเวทีโลก โดยนายธนากรกล่าวว่า ก่อนที่นายพิจารณ์จะทวงศักดิ์ศรีการต่างประเทศของไทย ควรทวงความสงบให้คนในประเทศไทยก่อน นายณัฐชากล่าวว่า ตนเห็นด้วยที่พี่น้องประชาชนในประเทศนี้ ควรได้รับความสงบ ไม่ว่าจะที่ดินแดงหรือที่ไหนในประเทศนี้ แต่หัวหน้าพรรคก้าวไกลคงไม่สามารถคืนความสุขความสงบให้พี่น้องประชาชนได้ เพราะหัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่ใช่ตัวปัญหาของเรื่องนี้ ตัวปัญหาของเรื่องนี้คือนายของคุณธนากรนั่นเอง ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นอกจากนี้นายณัฐชายังกล่าวอีกว่า อย่าหาว่าสอน แต่อยากบอกว่าคนที่จะเป็นผู้นำประเทศ ต้องไม่ใช่คนที่รู้จักการประนีประนอมแบบไร้กระดูกสันหลัง อย่างที่นายธนากรเชื่อ ยิ่งในเวทีระดับโลกยิ่งต้องมีจุดยืนอย่างมีวุฒิภาวะ กล้าแสดงความเห็นยืนยันในหลักการที่ถูก และกล้าหาญคัดค้านในสิ่งที่ผิด การที่อาเซียนมีมติไม่เชิญผู้นำทหารเมียนมาเข้าสู่ประชุมอาเซียน เท่ากับว่ายืนยันแล้ว บรรดาผู้นำอาเซียนมองเห็นตรงกัน ว่าประชาคมอาเซียนเปลี่ยนไปแล้ว และพวกเขาไม่มีที่ยืนให้ผู้นำที่ยึดอำนาจและทำร้ายประชาชน พวกเขาไม่ต้องการคำว่าโสมมประชาคมอาเซียนอีกต่อไป และกำลังสร้างประชาคมอาเซียนที่เข้มแข็งขึ้นในอนาคต จากจุดยืนในวันนี้ ทุกวันนี้คงมีแต่ผู้นำไร้กระดูกสันหลัง หรือพวกเดียวกันเท่านั้น ที่อยากจะยืนเคียงข้างกัน เพื่อทำสิ่งที่โลกไม่ยอมรับ อย่าพูดถึงการรักษาภาพลักษณ์ประเทศ เพราะพลเอกประยุทธ์ทำลายป่นปี้ไปหมดแล้ว ตั้งแต่วันที่รัฐประหาร ที่ยืนตรงนั้นแบบนั้นบนเวทีโลก ก้าวไกลไม่ยืนอย่างแน่นอน เพราะน่ารังเกียจและน่าละอาย ที่ยืนของเราคือที่ยืนที่มีศักดิ์ศรี เป็นที่ที่ทั่วโลกให้การยอมรับและมีเกียรติ กล้ามองหน้าและสบตาได้กับผู้นำทุกคนบนโลกนี้ นายณัฐชาระบุ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ